I'm in it for the love, 'cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it leads to touching. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the love.
Van To Go สวัสดีค่ะ ทุกคนเห็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังของปุ้ยไหมคะ นี่คือมอเตอร์โฮมอีกหนึ่งคันจาก Van To Go ของเราค่ะ วันนี้จะพาไปดูว่าด้านในมีความพิเศษยังไงบ้าง อดใจไม่ไหวแล้วไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะ รถคันนี้นะคะทำสีใหม่หมดทั้งคันค่ะ เราใช้สียี่ห้อไลเนอร์จากอเมริกานะคะ ซึ่งลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยจะเป็นผิวแบบหยาบๆลักษณะจะเป็นแบบเหมือนกึ่งด้าน แบบนี้จะดูสวยมากๆค่ะ และที่สำคัญคือแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไร้รอยขีดข่วนง่ายค่ะ ช่องนี้นะคะคือช่องระบายความร้อนภายในห้องแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งเราตั้งค่าอุณหภูมิไว้ที่ 40 องศา ดังนั้นถ้าห้องแบตเตอรี่มีความร้อนเกิน พัดลมจะทำงานอัตโนมัติเพื่อระบายความร้อนออกมาภายนอกรถค่ะทำให้ตัวแบตเตอรี่ตัวอุปกรณ์ต่างๆ นั้นยืดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถระบายความร้อนในห้องแบตเตอรี่ได้ดีเลย ส่วนถัดมาใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องใช้ไฟบ้านค่ะ เวลาจะใช้ก็เปิดขึ้นมานะ มีไฟตัวนี้เป็นใช้ไฟบ้านได้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ 12 โวลต์ ตรงนี้เป็นพอร์ต USB ชาร์จไฟชาร์จมือถือชาร์จแบบว่าแบตต่างๆได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดต่อสาย ground นะคะ เวลาที่เราจะทำกิจกรรมอะไรนอกรถนะคะ ก็สามารถใช้ผ่านตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็นช่อง power plug ค่ะสำหรับชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ซึ่งสามารถชาร์จได้จากไฟบ้านแล้วก็เครื่องปั่นไฟค่ะ และตรงนี้ก็คือจุดใช้น้ำนอกรถจุดที่ 2 นะคะ เวลาที่เราตัวเลอะอาบน้ำนอกรถก็สามารถต่อก๊อกต่อฝักบัวใช้งานได้ง่ายๆ อยากจะล้างจานล้างผักผลไม้ก็ทำได้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นจุดเติมน้ำดีเข้าแท้ง ซึ่งเราติดตั้งไว้ในรถมีขนาด 130 ลิตรค่ะ ชุดแต่งภายนอกเราใช้ของ FPL Rack ค่ะ ผลิตจากอลูมิเนียม ซึ่งก็จะมี rack หลังคา มีบันไดข้าง แล้วก็บันไดด้านหลังค่ะ จ้าเอ๋ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
I'm in it for the love.
สำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมพักผ่อนระหว่างวันค่ะ อาจจะเจอฝนตกหรือต้องการทำงาน Work and Travel ก็ใช้มุมนี้ได้เลยค่ะ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ทุกคนค่ะรถคันนี้เราได้เปลี่ยนเป็นหน้าต่าง RV มีม่านมีมุ้งในตัวค่ะ แล้วหน้าต่างด้านนอกเป็นอะคริลิก 2 ชั้น กันเสียงกันร้อนได้ดีค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูช่องเก็บของกันนะคะ ก่อนอื่นพับโต๊ะก่อนค่ะ โต๊ะหมุนได้รอบทิศทางเลยนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์เวลาเราจะใช้เรากด1ครั้งค่ะ เปิดขึ้นไปนี่ แล้วก็สามารถวางของจิปาถะต่างๆนะคะ สัมภาระส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยได้ เวลาใช้เสร็จค่ะ เราก็ปิดแล้วก็ล็อก เดินทางขับรถเคลื่อนรถเคลื่อนที่ก็จะไม่สะเทือนเสียงไม่ดังนะคะ อันนี้ปลอดภัยดีมาก ส่วนด้านล่างก็เป็นช่องเก็บของ จะมีช่องเก็บของเล็กๆค่ะสำหรับใส่ของจุกจิกอะไรอย่างนี้ คุณผู้หญิงวาง iPad แท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ นี่ เวลาจะใช้ กดเข้าไป1ครั้ง ลิ้นชักจะเด้งออกมาแบบนี้ค่ะ โอ้โห ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ลิ้นชักอันนี้นะคะ เราจะออกแบบมาเพื่อให้เก็บโต๊ะ ตัวนี้นั่นเอง นี่ เวลาใช้งานเสร็จอยากจะเก็บพับนะคะ ก็ ดึงแยกชิ้นออกมาแล้วก็พับลงในลิ้นชักนี้ได้เลยค่ะ ใช้เสร็จก็ ดันเข้าไปเก็บล็อกแน่นหนาไม่มีขยับเวลารถเคลื่อนแน่นอนค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านบนหัวคนขับนะคะ เราได้เพิ่มฟังก์ชันให้เป็นชั้นเก็บของที่มีน้ำหนักเบาๆ แบบจะใส่หมอนใส่ผ้าห่มแบบนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นม่านนี่ใช้งานก็ดึงปิดเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้เลยแบบนี้นะคะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก็สามารถใช้ม่านปิดได้ไม่โป๊ ส่วนเบาะคู่หน้านะคะ เราได้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ จะนั่งสบายเพราะว่ากว้างขวางนะคะ แล้วก็มีที่ดันน่องทุกอย่างปรับด้วยไฟฟ้าหมดเลยค่ะ ทั้งพนักพิงที่ดันน่อง ปรับเดินหน้าถอยหลังที่สำคัญเราติดตั้งจานหมุนทั้ง2ตัวเลยนะคะ ถ้าเป็นด้านคนนั่งเนี่ยก็จะหมุนได้รอบทิศทางเลย แต่ถ้าเป็นด้านของคนขับนะคะ ก็จะหมุนได้ประมาณนี้ เพราะว่าเขาจะติดพวงมาลัยค่ะ ส่วนโต๊ะนะคะ หมุนใช้งานได้อิสระเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ meeting เวลาที่เราจะทานข้าว สามารถนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันได้ถึง3ท่านเลยค่ะ นี่คือห้องครัวของรถคันนี้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามีทั้งไมโครเวฟค่ะ มีทั้งปลั๊กแล้วก็ด้านล่างก็เป็นตู้เย็นค่ะ ส่วนซิงค์ล้างจานจะอยู่มุมด้านนี้นะคะ สะดวกสบายเหมือนกับอยู่คอนโด แต่ที่นี่คือ camper van ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นแบบ 2 ช่อง ก็คือทำความเย็นแบบแยกอิสระได้เลยค่ะ จะมีทั้งช่องแช่ freeze แล้วก็ช่องแช่เย็นที่สำหรับแช่ผักผลไม้น้ำดื่ม ถ้าใครอยากแช่ไอศครีม อยากทำแบบเครื่องดื่มมีวุ้น ก็ไปแช่ช่อง freeze ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นช่องแช่เย็น ใส่น้ำดื่ม ใส่เครื่องดื่มนะคะ แล้วแช่ผักแช่ผลไม้ได้ ช่องฟิตอยู่ตรงนี้ นี่ ไอศครีม น้ำแข็ง หรืออะไรที่ต้องแบบว่าต้องการแบบทำความเย็นจัดๆเลยมาช่องนี้ได้เลยค่ะ สะดวกมาก แน่นหนาแข็งแรงมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของ เอาวางของแบบจุกจิกกุญแจ หรือจะใส่อุปกรณ์แบบช้อนจานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้มีมุมเล็กๆ ช่องเล็กๆค่ะ วางของจิปาถะได้ หรือของตกแต่งก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ปลั๊กค่ะ มี Type C มี USB ใช้ไฟบ้าน ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกอย่างเลย อเนกประสงค์มาก นี่เป็นไมโครเวฟแบบไร้จานหมุนค่ะทุกคน ที่เราเลือกใช้แบบนี้ก็เพราะว่าเวลาที่เราขับรถหรือว่าเดินทางไกลๆเนี่ย เราไม่ต้องกังวลเลยว่าเสียงจะดังรบกวน หรือจานหมุนที่อยู่ด้านในจะแตก เพราะฉะนั้นเวลาเดินทางก็อุ่นใจได้เลยค่ะ อ่างล้างจานตัวนี้นะคะ จะเป็นของรถ RV โดยเฉพาะค่ะ เขาจะมีขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนที่บ้าน เวลาใช้ค่ะ เปิดขึ้นมาแบบนี้ ก๊อกจะถูกซ่อนพับเก็บแบบนี้นะคะ เวลาเราจะใช้งานดันก๊อกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดน้ำได้เลย นี่ ใช้เสร็จเราก็ปิดน้ำพับก๊อกลงค่ะ แล้วก็ ปิดกระจกลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ยังสามารถใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีก ถ้าเราใช้อ่างล้างจานเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นช่องเก็บของค่ะ วางสัมภาระจัดเก็บอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะ แล้วก็ยังเป็นช่อง service อ่างล้างจานได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาตรงนี้มีช่องเก็บของเล็กๆ เอาไว้ใส่ถุงดำใส่ถุงขยะได้เลยตามต้องการนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งช่องตรงนี้ค่ะ ทุกพื้นที่เราออกแบบให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายค่ะ อย่างตรงเนี้ยก็เป็นชั้นวาง สามารถวาง snack วางข้าวของเครื่องใช้ที่อยากต้องการหยิบง่ายๆ ออกมาใช้ก็หยิบจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ทัชสกรีนควบคุมการทำงานในรถค่ะ หน้าแรกก็จะเป็น Fresh Tank Grey Tank Black Tank ซึ่ง Fresh Tank นะคะก็หมายถึงน้ำดี Grey Tank คือน้ำใช้แล้ว แล้วก็ Black Tank นะคะก็จะเป็นของเสียในรถค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 2 ค่ะ เป็นระบบควบคุมการทำงานภายในรถค่ะ แยกเป็นปุ่มแรกนะคะ ปุ่มปิดเปิดปั๊มน้ำดี ส่วนตรงนี้เป็น Black Tank นะคะ เปิดปิดปั๊มทิ้งของเสีย แล้วก็ถัดมาค่ะ Grey Pump เปิดวาล์วทิ้งน้ำเสียที่ใช้แล้ว Hot Water ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ส่วนด้านนี้ปุ่ม Power ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดการทำงานทั้งหมดภายในรถค่ะ Inside Light เป็นปุ่มเปิดปิดไฟภายในรถ Outside Light ก็แน่นอนว่าต้องเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนอกรถนะคะ ด้านนี้สุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดพัดลมระบายอากาศภายในรถค่ะ ถ้าระบบไฟฟ้าอัตโนมัติทำงานขัดข้อง เราก็ยังมีชัตเตอร์วาล์วสำรองติดตั้งไว้ใต้แท้งใช้งานง่ายๆแค่ดึงค่ะ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟระบบสัมผัสนะคะ ใช้ตรงไหนเปิดตรงนั้นค่ะ เวลาเราจะใช้ซิงค์ล้างจานเราก็เปิดไฟเพิ่มแสงสว่างได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพอร์ต USB นี่ใช้งานง่ายๆ สังเกตดูว่าจะมีปลั๊กไฟเยอะมากค่ะ <laughs> สะดวกแน่นอน จุดนี้คือรีโมทอินเวอร์เตอร์ค่ะ มีหน้าที่ควบคุมระบบไฟฟ้าภายในรถ แถมหน้าจอตรงนี้ยังสามารถบอกสถานะการชาร์จไฟ ว่าชาร์จจากโซลาร์เซลล์หรือไฟบ้านได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปไปดูห้องน้ำกันนะคะ สวิตช์เปิดปิดไฟเป็นระบบสัมผัสแค่แตะเบาๆไฟก็เปิด นี่ ชักโครกของเรานะคะ ติดตั้งเป็นชักโครกไฟฟ้าสำหรับรถมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะค่ะ เขาจะมีปั๊มปั่นกากในตัวปั่นของเสียลงไปเก็บใน black tank ซึ่งข้อดีของชักโครกมอเตอร์โฮมก็คือขนาดไม่ใหญ่ไม่มีกลิ่นย้อนกลับแล้วก็ประหยัดน้ำด้วยค่ะ ส่วนนี้เป็นก๊อกผสมสามารถปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้ แล้วก็ดึงออกมาเป็นฝักบัวสำหรับอาบน้ำได้ด้วยค่ะ ประตูสไลด์ 3 ตอน แล้วก็ล็อกด้วยแม่เหล็กค่ะ แน่นหนาเวลารถวิ่งเนี่ยก็จะไม่มีเสียงดังรบกวนด้วย ภายในตกแต่งด้วยโทนสีเบจให้อารมณ์อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะทุกคน ผนังภายในจะบุด้วยฟองน้ำหุ้มด้วย PU ลายผ้าค่ะ เวลาที่เราสัมผัสไปเนี่ยจะรู้สึกนุ่มๆ ดูแบบ luxury สุดๆไปเลยค่ะ ส่วนระบบแอร์เราติดตั้ง แอร์ Haier เวอร์ชันล่าสุดมาให้เลยนะคะ BTU ของเขาเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสวิงลมก็จะสามารถปรับสวิงได้ เพราะฉะนั้นรอบห้องเนี่ยจะเย็นแบบทั่วๆถึงเลยค่ะ ซ้ายขวาตรงนี้นะคะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ เวลาที่เราอยากจะเก็บ หมอนผ้าห่มมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วอยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะดีไซน์ให้โค้งมนค่ะ เพื่ออะไรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ จากการขึ้นลงรถนั่นเองค่ะ เห็นไหมเวลานั่งก็ไม่โดนศีรษะค่ะ เวลาจะลุกยืนก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือระบุ PU ระบุฟองน้ำมา เพราะฉะนั้นให้ทั้งความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องแบตเตอรี่ค่ะ ระบบ 24 โวลต์ ความจุอยู่ที่ 628 แอมป์ ถัดมาเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ สามารถวางสัมภาระชิ้นใหญ่ๆในนี้ได้เลย แล้วเขาสามารถเปิดได้2ด้านเลยนะคะ คือจะเปิดจากด้านท้าย หรือว่าเปิดจากด้านข้างก็ได้ ตรงนี้สามารถเก็บโต๊ะนะคะ เวลาที่เราไม่ได้ใช้หรือจะปรับเป็นเตียงนอน พับโต๊ะเก็บในนี้ได้เลยค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนใช้เสร็จก็ล็อกไปแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ พอกางออกมาก็จะสามารถใช้เป็นโต๊ะนะคะ หรือว่าจะใช้เก็บของเล็กๆน้อยๆช่องนี้ก็ได้นะคะ อยากนั่งทำงาน อยากยืนทำอาหาร จัดเก็บของก็ทำได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก เราติดตั้งมาให้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ ใช้งานง่ายเหมือนกันค่ะนี่เวลาใช้เสร็จก็พับเก็บไปได้แบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะล็อกให้ด้วยระบบแม่เหล็กแบบนี้แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ไม่มีเสียงดังด้วย มาดูวิธีปรับโซฟาให้เป็นเตียงกันค่ะ เตียงของเรามีขนาด1.80 เมตรคูณ1.50 เมตรสามารถนอนแนวขวางแบบสบายๆ พื้นที่เหลือเยอะดูสิค่ะ ปุ้ยไม่ชนเลยอะ เหลือเยอะมาก
I'm in it for the love. I'm in it for the love. I'm in it for the love.
รถคันนี้เราติดตั้ง awning ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ใช้งานง่ายๆ แค่รีโมทตัวเดียวตัวเนี้ยค่ะ ขนาดนะคะก็จะอยู่ที่3คูณ 2.5 เมตรค่ะ
I'm in it for the love. I'm in it for the love.
สำหรับใครที่สนใจหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคลิปต่อไปปุ้ยจะพาไปชมอะไรฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย